Jesus said, "Come unto me and I will give you rest."
เมื่อพระเยซูบอกว่าจงเข้ามาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก
It means that I will become the source of your salvation.
หมายความว่าเราเองจะเป็นแหล่งให้กับความรอดของท่าน
So think about rest as true source.
ดังนั้นอยากจะให้เราคิดถึงคำว่าการหยุดพักเนี่ยก็คือแหล่งที่แท้จริง
So when we trust in Jesus Christ,
เมื่อเรานั้นวางใจหรือเชื่อในพระเยซูคริสต์
we have connected to the true source of salvation and redemption.
เราเองก็ได้เชื่อมต่อชีวิตของเรากับแหล่งแห่งความรอดที่แท้จริง
Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, we are so glad that you have joined us to study God's Word.
เรารู้สึกดีใจมากๆที่วันนี้คุณมาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันกับเรา
If you have not subscribed to this channel, please do so.
ถ้าคุณเองยังไม่ได้กด subscribe หรือติดตามในช่องนี้ยังไงอย่าลืมที่จะกดด้วยนะครับ
And also, by sharing these videos, you'll be sharing the Word of God with people.
และเมื่อคุณช่วยเราในการแชร์วิดีโอนี้กับทุกคนที่คุณรู้จักก็เท่ากับคุณกำลังประกาศถ้อยคำของพระเจ้าหรือว่าแบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้ากับทุกๆคน
That's one important way to be a blessing to others.
เพราะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งที่สำคัญมากๆที่เราสามารถเป็นพระพรให้กับผู้อื่นได้
Whether people realize it or not, all of us need the truth of God's word in our lives.
ไม่ว่าผู้คนจะรู้หรือไม่ก็ตามจริงๆแล้วเราทุกคนจำเป็นจะต้องรู้เกี่ยวกับความจริงจากถ้อยคำของพระเจ้า
Now, as you already know, that the focus of these devotionals is to talk about the gospel truths.
อย่างที่คุณน่าจะทราบดีแล้วว่าสิ่งที่เราอยากจะแบ่งปันกันในรายการความจริงของข่าวประเสริฐก็คือความจริงของข่าวประเสริฐ
We can learn many other practical things from the Word of God.
เราสามารถที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆในแนวทางปฏิบัติจากถ้อยคำของพระเจ้าได้
But the gospel truth is a foundation of our faith.
แต่ความจริงของข่าวประเสริฐตรงนี้จะเป็นพื้นฐานสำหรับความเชื่อของเรา
And so once again, this week, let's talk about the gospel.
ในสัปดาห์นี้ก็อยากจะให้เรามาแบ่งปันหรือดูในเรื่องของข่าวประเสริฐกันอีกครั้ง หนึ่ง
We need to understand the gospel in a deeper way.
เราจำเป็นจะต้องมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับข่าวประเสริฐ ด้วย
We need to see the full scope of the gospel more and more.
เราจำเป็นจะต้องเห็นภาพของข่าวประเสริฐเนี่ยมากยิ่งขึ้นด้วย
Now, when you read the New Testament letters,
เมื่อคุณอ่านจากจดหมายต่างๆที่อยู่ในพันธสัญญาใหม่
you'll be amazed to see how much the Old Testament is quoted.
คุณก็จะเห็นว่ามีการอ้างถึงข้อพระคัมภีร์ในพันธสัญญาเดิมเยอะมาก
This shows us that just because we are in the new covenant does not mean we neglect or throw away the truths in the old covenant.
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการบ่งบอกให้เราได้เห็นว่าถึงแม้ทุกวันนี้เราจะอยู่ในพันธสัญญาใหม่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องตัดพันธสัญญาเดิมนั้นทิ้งไป
The new covenant is the fulfillment of the old covenant.
เพราะพันธสัญญาใหม่คือสิ่งที่พันธสัญญาเดิมได้พูดถึง แล้วก็ได้สำเร็จลงแล้ว
And so now when we study the Old Covenant, we study the gospel of Jesus Christ.
ตอนนี้เมื่อเราศึกษาในพันธสัญญาเดิมเราก็ได้ศึกษาเกี่ยวกับข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์
This further proves to us that the Bible is one united book.
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกหลักฐานหนึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าพระคัมภีร์จริงๆแล้วเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันหมดเลย
As we have learned many times, the Old Testament points us to the gospel that is coming.
เราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วว่าในพันธสัญญาเดิมเป็นการบ่งบอกให้เห็นถึงข่าวประเสริฐที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า
And then the New Testament explains the gospel that has come already.
และพันธสัญญาใหม่ก็เป็นการอธิบายเกี่ยวกับข่าวประเสริฐที่ได้เกิดขึ้นหรือว่าสำเร็จลงแล้ว
So the Old Covenant does not contradict the New Covenant.
พันธสัญญาเดิมก็ไม่ได้มีอะไรที่ขัดแย้งกับพันธสัญญาใหม่ เลย
And the New Covenant is not against the Old Covenant.
พันธสัญญาใหม่ก็ไม่มีอะไรที่ต่อต้านกับพันธสัญญาเดิมเหมือนกัน
But everything in the Old Covenant points to Jesus Christ and has been fulfilled by Jesus Christ.
ทุกสิ่งทุกอย่างในพันธสัญญาเดิมเป็นการเล็งถึงพระเยซูคริสต์แล้วก็ทุกอย่างที่พระเยซูคริสต์ทำสำเร็จแล้ว
So the true study of the Bible is the study of the gospel of Jesus Christ.
ดังนั้นการศึกษาพระคัมภีร์อย่างแท้จริงก็คือการศึกษาในเรื่องข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์
So this week we'll talk about Jesus is our rest.
ในสัปดาห์นี้เราอยากจะแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องพระเยซูเป็นที่หยุดพักของเรา
Let's talk about what it means to rest in Christ.
อยากจะให้เรามาคุยกันว่าการหยุดพักในพระเยซูคริสต์นั้นเป็นยังไง
Why is it so powerful to learn to rest in Jesus Christ?
ทำไมจึงเป็นสิ่งที่มีพลังมากๆเมื่อเราเรียนรู้ที่จะหยุดพักในพระเยซู คริสต์
And what are the fruits that comes forth from our lives when we learn to rest in Jesus Christ?
และเมื่อเราเรียนรู้ฝึกตัวเองที่จะหยุดพักในพระเยซูคริสต์ชีวิตของเรานั้นจะเกิดผลยังไง บ้าง
Now, this is an important truth when we talk about the gospel,
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความจริงที่สำคัญมากๆเมื่อเราพูดถึงข่าวประเสริฐ
because you would remember the very words of Jesus Christ.
เพราะว่าคุณน่าจะจำได้คำพูดของพระเยซูคริสต์
He said, "Come unto me and I will give you rest."
พระองค์บอกว่าจงเข้ามาหาเราแล้วเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หายเหนื่อยและเป็นสุข
So as Christians, we need to understand what that invitation means.
ในฐานะที่เป็นคริสเตียนเราจำเป็นจะต้องเข้าใจด้วยว่าคำชวนของพระเยซูคริสต์ตรงนี้หมายความว่ายังไง
What does rest in Christ mean?
การหยุดพักในพระเยซูคริสต์นั้นเป็นยังไง
All right, so I hope this will be a blessing to you this week.
ผมก็หวังว่าความจริงตรงนี้จะเป็นพระพรให้กับคุณตลอดทั้งสัปดาห์นี้เลย
So if you have your Bibles, please turn with me to Hebrews chapter 4.
ถ้าคุณมีพระคัมภีร์อยู่กับตัวยังไงเปิดไปดูด้วยกันในฮีบรูบทที่ 4 เราจะเริ่มอ่านด้วยกันตั้งแต่ข้อที่1
And we'll begin with verse 1. It says, "Therefore, since a promise remains of entering his rest, let us fear lest any of you seem to have come short of it."
เหตุฉะนั้นเมื่อพระสัญญายังมีอยู่ว่าจะให้เราเข้าสู่การพำนักซึ่งพระองค์ทรงประทานก็ให้เราระมัดระวังอยู่เสมอมิฉะนั้นอาจจะมีบางคนในพวกท่านไปไม่ถึง
Now, the Jewish people understood that there was a land promised to them, a land of rest, a land of abundance promised to them by God.
คนยิวเนี่ยเขาเข้าใจดีว่าพระเจ้าได้สัญญากับเขาเกี่ยวกับเรื่องของดินแดนเกี่ยวกับเรื่องของดินแดนที่จะมีความอุดมสมบูรณ์มีน้ำผึ้งไหลอย่างบริบูรณ์
Which we know as the land of Canaan.
ซึ่งเราก็รู้จักในชื่อของดินแดนคานาอัน
If you look at a story in the book of Exodus,
ถ้าเราดูเรื่องราวจากในหนังสืออพยพ
we know that Israel came out of Egypt through the leadership of Moses.
เราก็จะเห็นว่าอิสราเอลได้เดินทางออกมาจากอียิปต์ด้วยการนำของโมเสส
And after 40 years in the wilderness, finally they entered the promised land or the land of Canaan through the leadership of Joshua.
หลังจากที่เขาได้เดินวนเวียนอยู่ในถิ่นทุรกันดารนานถึง 40 ปี ในที่สุดเขาก็ได้ก้าวเข้าไปสู่ดินแดนแห่งพระสัญญาหรือว่าดินแดนคานาอันที่พระเจ้าสัญญาไว้โดยการนำของโยชูวา
So after being slaves in Egypt for almost more than 400 years,
หลังจากตกเป็นทาสอยู่ในอียิปต์ประมาณ 400 กว่าปี
finally Israel entered the promised land.
ในที่สุดอิสราเอลเองก็ได้ก้าวเข้าไปสู่ดินแดนแห่งพระสัญญา
The land that was promised to them by God.
เป็นดินแดนที่พระเจ้าสัญญาว่าพระเจ้าจะมอบให้กับเขา
And that's where they established their nation.
นั่นก็เป็นจุดที่เขาได้ก่อตั้งประเทศของเขาขึ้นมา
And so they understood that Canaan land is a land of promise
เขาก็เข้าใจว่าดินแดนคานาอันนี่แหละเป็นดินแดนแห่งพระสัญญาของพระเจ้า
or a place of rest.
หรือเป็นที่แห่งการหยุดพักของพวกเขา
Right now, Paul uses that example to teach us about the true rest we find in Jesus Christ.
ตอนนี้เปาโลก็เลยใช้เรื่องตรงนั้นเนี่ยมาสอนเราเกี่ยวกับการหยุดพักในพระเยซูคริสต์
And so he was teaching the Jewish people
และเขาเองก็กำลังสอนคนยิวอยู่
that entering the promised land was a blessing.
ว่าการที่ได้ก้าวเข้าไปอยู่ในดินแดนแห่งพระสัญญานั้นก็ถือว่าเป็นพระพร
But that is just a type, a symbol, a shadow of the true rest we will find in the Messiah.
แต่ตรงนั้นเนี่ยเป็นแค่สัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายเป็นเงาสะท้อนที่บ่งบอกให้เห็นว่าวันหนึ่งเนี่ยเราเองก็จะได้หยุดพักหรือว่าอยู่ในพระเมสสิยา
He was showing the Jewish people
เขากำลังเปิดเผยกับคนยิว
that true rest is not just about entering the promised land,
ว่าการหยุดพักที่แท้จริงไม่ใช่เป็นการที่เขาได้เข้ามาตั้งรกรากอยู่ในดินแดนแห่งพระสัญญา เท่านั้น
but it is about entering into the finished work of redemption Christ accomplished at the cross.
แต่ในท้ายที่สุดหรือความเป็นจริงแล้วก็คือการก้าวเข้าไปอยู่ในการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์การไถ่ของพระองค์บนกางเขน นั้น
So I think this is a powerful truth that Paul is communicating to the Jewish people.
ผมคิดว่าตรงนี้เป็นความจริงที่มีพลังมากๆที่เปาโลเองก็ได้สื่อสารกับคนยิว
So now, the verse that we read, let's go back there again.
ในข้อพระคัมภีร์ที่เราอ่านกันไปเมื่อกี้นี้อยากจะให้ย้อนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่ง
It says, therefore, since a promise remains of entering his rest.
เหตุฉะนั้นเมื่อพระสัญญายังมีอยู่ว่าจะให้เราเข้าสู่การพำนัก
So Paul is Sharing with them or showing them
เปาโลกำลังเปิดเผยกับเขา
that the promise to enter the Canaan land
ว่าคำสัญญาของพระเจ้าว่าพระเจ้าจะนำเขาไปยังดินแดนคานาอัน
is not the only promise of rest.
มันไม่ได้เป็นคำสัญญาในเรื่องของการหยุดพักที่ครบถ้วนทั้งหมด
In fact, God promised the true rest, eternal rest.
จริงๆแล้วพระเจ้าสัญญาในเรื่องของการหยุดพักอย่างแท้จริงคือการได้หยุดพักตลอดไปชั่วนิรันดร์
Which is entering into redemption through Jesus Christ.
คือการเข้ามาอยู่ในการไถ่ของพระเยซูคริสต์ที่สำเร็จเรียบร้อยแล้ว
So he's showing the Jewish people
แล้วเขาเองก็กำลังเปิดเผยกับคนยิว
there is still a promise of rest, and you need to enter that promise of rest.
ก็ยังมีคำสัญญาในเรื่องของการหยุดพักอยู่นะและพวกท่านทุกคนเองก็ควรที่จะก้าวเข้ามาอยู่ในการหยุดพักที่พระเจ้าสัญญาตรงนี้ด้วย
Now the Jewish people, they're hearing this gospel.
ตอนนี้คนยิวเขาได้ยินข่าวประเสริฐ
That, oh, we may have a nation of Israel, our promised land.
เขาก็บอกว่าโอ้เราเองเนี่ยก็จะได้มาก่อตั้งเป็นประเทศอิสราเอลแล้วก็ยังมีดินแดนแห่งพระสัญญาตรง นี้
But actually the true rest is entering into salvation work of Christ.
แต่ในความเป็นจริงแล้วการหยุดพักที่แท้จริงที่พระเจ้าสัญญาคือพวกเขาจะได้เข้ามาหยุดพักอยู่ในการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์ต่างหาก
That's why Paul is using this language. A promise still remains of entering his rest.
เปาโลจึงใช้คำว่าพระสัญญายังมีอยู่ว่าจะให้เราเข้าสู่การพำนักซึ่งพระองค์ทรง ประทาน
You know, some of the Jewish people may be thinking, well, we have our nation, we are in the land of Canaan now, so we have entered the rest.
คนยิวบางคนก็อาจจะคิดว่าอ๋อเราเนี่ยตอนนี้ก็ได้ก้าวเข้ามาอยู่ในคำสัญญาของพระเจ้าหรือดินแดนที่พระเจ้าจัดเตรียมให้แล้วนั่นหมายความว่าเราเองนั้นก็เข้ามาอยู่ในการหยุดพัก แล้ว
And Paul is telling them, no, you have to enter the real rest in Jesus Christ.
เปาโลบอกว่าไม่ใช่มันยังไม่หมดอยู่แค่นี้นะพวกท่านจำเป็นจะต้องก้าวเข้าไปอยู่ในการหยุดพักที่แท้จริงก็คือหยุดพักในพระเยซูคริสต์
So when we look at the language the Holy Spirit uses here,
เมื่อเรามาฟังดูภาษาที่พระวิญญาณบริสุทธิ์นำมาใช้ในข้อนี้
we understand that our Christian faith is resting in Jesus Christ.
ก็จะทำให้เราเข้าใจว่าการหยุดพักของคริสเตียนก็คือการหยุดพักในพระเยซูคริสต์
When we believe in Jesus Christ,
เมื่อเราเชื่อในพระเยซู
we enter into His rest.
เราก็ได้ก้าวเข้ามาอยู่ในการหยุดพักของพระองค์
Now, we have to look at the word rest deeply here.
เราจำเป็นจะต้องดูความหมายของคำว่าหยุดพักหรือการพำนักตรงนี้ในรายละเอียดด้วย
Rest does not necessarily mean stopping all activities.
การหยุดพักตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ควรจะทำอะไรเลยหรือเลิกทำการงานทุกอย่างเลย
Actually, in the biblical sense,
ถ้าเราดูจากในหลักของพระคัมภีร์แล้ว
rest is talking about connecting to the right source.
การหยุดพักตรงนี้หมายถึงเราได้เชื่อมต่อชีวิตของเรากับแหล่งที่ถูกต้อง
Let me explain what I mean by that.
เดี๋ยวผมอยากจะอธิบายให้ฟังว่าหมายความยัง ไง
When we say we rest in Jesus Christ,
เมื่อเราบอกว่าเราได้หยุดพักในพระเยซู คริสต์
it means we trust in Jesus Christ as the source of our salvation and redemption.
หมายความว่าเรานั้นเชื่อและวางใจในพระเยซูว่าพระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งความรอดเป็นแหล่งแห่งการหยุดพักของเรา
And so rest is not necessarily absence of activity.
การหยุดพักตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว
Rest is finding the true source.
แต่การหยุดพักคือการที่เราได้พบกับแหล่งที่แท้จริง
The Bible says that even though we are saved now by the works of Christ, there is a good work God wants us to do.
พระคัมภีร์บอกว่าถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะได้รับความรอดแล้วจากการกระทำหรือการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูคริสต์พระเจ้าเองก็ยังคงเตรียมการงานที่ดีไว้ให้กับเราเพื่อเราจะกระทำ
And so in this series of teaching this week,
ดังนั้นเนี่ยในการสอนเรื่องนี้ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ เลย
the first thing I want to understand about the word rest is this.
สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้คุณเข้าใจเกี่ยวกับการหยุดพักก็คือ
To rest means to find the true source.
การหยุดพักก็คือการที่เราได้พบกับแหล่งที่ถูกต้องแหล่งที่ แท้จริง
So when Jesus said, "Come unto me and I will give you rest,"
เมื่อพระเยซูบอกว่าจงเข้ามาหาเราและเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก
it means that I will become the source of your salvation.
หมายความว่าเราเองจะเป็นแหล่งให้กับความรอดของท่าน
So think about rest as true source.
ดังนั้นอยากจะให้เราคิดถึงคำว่าการหยุดพักเนี่ยก็คือแหล่งที่แท้จริง
So when we trust in Jesus Christ,
เมื่อเรานั้นวางใจหรือเชื่อในพระเยซูคริสต์
we have connected to the true source of salvation and redemption.
เราเองก็ได้เชื่อมต่อชีวิตของเรากับแหล่งแห่งความรอดที่แท้จริง
All right, so rest is source.
ดังนั้นเนี่ยการหยุดพักก็คือแหล่งที่แท้จริง
We rest because we have found the true source.
เหตุผลที่เราหยุดพักแล้วเป็นเพราะว่าเราได้พบกับแหล่งที่แท้จริงแล้ว
Now notice the second part of this verse here.
ให้เรามาดูในส่วนที่2ของข้อนี้
Paul particularly talking to the Jewish people.
และเปาโลเองเขาก็กำลังคุยกับคนยิวอยู่
Let us fear lest any of you seem to have come short of it.
เขาบอกว่าก็ให้เราทั้งหลายระมัดระวังอยู่เสมอมิฉะนั้นอาจจะมีบางคนในพวกท่านเนี่ยไปไม่ถึง
It is sort of a warning
ตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นการเตือน
that make sure
ว่าแน่ใจ นะ
that you don't miss out on this rest that God has provided through His Son Jesus Christ.
ว่าพวกท่านเองจะไม่พลาดกับการหยุดพักโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้
If you're thinking that Canaan land is the only rest,
ถ้าพวกท่านคิดว่าดินแดนคานาอันนี่แหละคือการได้หยุดพักหรือที่พำนักของท่านแล้ว
then you're missing the point.
ท่านก็พลาดประเด็นที่สำคัญ ไป
The true rest is trusting in Jesus Christ.
เพราะว่าการหยุดพักที่แท้จริงคือการเชื่อและวางใจในพระเยซู คริสต์
And Paul is telling them, make sure that you don't miss this rest.
เปาโลบอกว่าท่านต้องแน่ใจด้วยนะว่าท่านจะไม่พลาดการหยุดพักตรงนี้
And this is the message of the church to the world.
อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อความสำหรับเราที่อยากจะประกาศกับคนในโลก
God invites us all to the rest of His finished work.
ว่าพระเจ้าจริงๆแล้วก็ชวนเราทุกๆคนเลยบนโลกใบนี้ให้เข้ามาอยู่ในการหยุดพักของพระองค์
Make sure that you don't miss this rest.
ต้องแน่ใจนะว่าพวกท่านจะไม่พลาดการหยุดพักนี้
Well, we'll continue this tomorrow.
ยังไงพรุ่งนี้อย่าลืมที่จะกลับมาศึกษาในเรื่องนี้ด้วยกันต่อนะครับ
We pray that you will have a wonderful, blessed day today.
เราขออธิษฐานว่าวันนี้จะเป็นวันแห่งพระพรเป็นวันแห่งสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น
We'll see you again. God bless you.
แต่พรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ